ท่านสืบพงษ์ศรีพงกุลนะคะโฆษกศาลยุติธรรมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านสืบพงษ์ครับ
สวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีครับคุณดนัยครับสวัสดีคุณอมรรัตน์ครับ
ครับครับเรื่องไม่ได้ขึ้นประธานศาลฎีกาผมคงไม่ถามย้อนแล้วล่ะครับเรื่องการกำหนดตำแหน่งที่ปรึกษาประธานศาลฎีกาผมก็ไม่ถามย้อนแต่ที่สังคมเขากำลังสนใจกันมากเลยก็คือเรื่องการตั้งกรรมการสอบท่านศิริชัยนะครับแล้ว ก็มีอยู่ประเด็นหนึ่งเรื่องช้อปปิ้งองค์คณะตรงนี้อธิบายความให้สังคมเข้าใจสักนิดสิครับมันอย่างไรครับ
มันคืออะไรคะในความหมายตรงนี้
ครับโดยหลักการของการ จ่ายสำนวนของศาลยุติธรรมเนี่ยครับเมื่อมีการจ่ายสำนวนให้กับท่านผู้พิพากษารายใดแล้ว ท่านผู้พิพากษารายนั้นก็จะเป็นผู้พิจารณาพิพากษาไป ในองค์คณะของท่านจ
ครับ
นมีทำการทำคำพิพากษา
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ว่าในกรณีบางกรณีเนี่ยครับที่ อาจจะ การพิจารณาคดีของท่านนั้นทำไปโดยล่าช้าหรือขัดต่อกฎหมายนะครับหรือด้วยเหตุผลอะไรซึ่งมีระเบียบ ราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม
ครับ
ว่าด้วยการเรียกคืนสำนวนเนี่ยครับ
อืม
ให้เรียกคืนได้เนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
ในการเรียกคืนเนี่ยครับก็มีระเบียบระบุเอาไว้ชัดเจนครับว่า
อ๋อ ครับ
ให้ จ่ายสำนวนให้แก่องค์คณะอื่นนะครับแต่จะ เรียกคืนหรือโอนสำนวนคดีนั้นเกินกว่าหนึ่งครั้งไม่ได้
อืม
ในคดีเดียวกัน
ในคดีเดียวกันครับหมายความว่าผล
ในคดีเดียวกันจะเรียกคืนเกินกว่าหนึ่งครั้งไม่ได้
ของคำพิพากษา ของท่านใหม่ที่ตัดสินอย่างไรก็ต้องเป็นไปตามผลตามนั้นนะครับ
อืม
ครับ
อืม
เว้นแต่จะมีเหตุจำเป็นอันไม่อาจก้าวล่วงได้ซึ่งเหตุจำเป็นอันไม่อาจก้าวล่วงได้ก็ มันก็มีอยู่ในขอบเขตที่จำกัดนะครับเช่นกรณี
ครับ
ท่านเจ้าของสำนวนที่ได้รับรายใหม่อาจจะพ้นจากราชการไปหรือเสียชีวิตอย่างนี้ก็ต้องจ่ายสำนวนให้ท่านใหม่อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติตามปกติ
ครับ
อืม
ครับ
แต่ไม่สามารถที่จะ เมื่อผลตามคำพิพากษาของท่านใหม่ไม่เป็นไปดังใจของผู้รับผิดชอบในราชการศาลแล้วเราจะไปจ่ายสำนวนให้แก่ท่านอื่นๆจนกว่าจะตรงใจอย่าง
ครับ ครับ
อ๋อเหมือนไปเริ่มใหม่
นี้เนี่ย ในทางระเบียบการจ่ายสำนวนความก็ดี เราไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าถ้าทำเช่นนั้นก็ถือเป็นการแทรกแซงความเป็นอิสระของศาลนะครับ
ครับ ครับอ๋อืเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วกรณี
อ ม
ครับ
ของท่านศิริชัยนั้น หลายครั้งพบว่าหรือมีการร้องกันขึ้นมาว่ามีการใช้อำนาจเรียกคืนสำนวนในหนึ่งคดีมากกว่าหนึ่งครั้ง
ครับก็เป็นข้อกล่าวหาที่ทาง มีในการชั้นที่พิจารณาความเหมาะสมพบข้อเท็จจริงในเบื้องต้นนะครับซึ่งจะต้องมีการสอบสวนข้อเท็จจริงในรายละเอียดต่อไปครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
เอ๊ะประเด็นเหล่านี้ที่มันเคยมีร้องกันมาก่อนหน้ามันมีการสอบไปก่อนหน้านี้หรือยังคะหรือว่ายังไม่ได้สอบคะ
ก็เป็นการแสวงหาข้อเท็จจริงในชั้นอนุกรรมการตุลาการศาลยุติธรรมในชั้นที่พิจารณาความเหมาะสมไปในชั้นนั้นเป็นครั้งที่
อ๋อ
มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ม
ครับ
เหตุที่เกิดมันครั้งเดียวหรือมีผู้ร้องรายเดียวหรือเกิดขึ้นเป็นเนืองนิดแล้วก็มีผู้ร้องหลายรายอย่างไรครับท่านครับ
มันเกิดหลายครั้ง อืม
ท่านศิริชัยเป็นผู้แถลงเอาไว้นะครับว่ามีสำนวนคดีที่ ท่าน ถูกกล่าวหาและเป็นมูลเหตุที่ทำให้ไม่ได้เลื่อนตำแหน่งอยู่3คดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีอยู่ 3เรื่อง
3 คดี
3เรื่องนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นประเด็นที่ทางอนุกต.และกต.ได้หยิบยกขึ้นมาพิจารณานะครับและต้องค้นหาข้อเท็จจริง ให้สิ้นกระแสความรวมทั้งคดีอื่นๆต่อไปด้วยครับ
อ๋อครับอย่างน้อยก็
อืม
kick off จาก3 เรื่อง 3คดีนี้แหละที่ท่านศิริชัยเป็นคนพูดถึงเองนะฮะ
3 คดี อืม
ครับ
มีการเรียกคืนสำนวนจากองค์คณะ ต่อหนึ่งคดีเกินกว่าหนึ่งครั้ง ซึ่งปกติจะไม่ทำกันนะฮะ
ครับใช่ครับ ใช่ครับซึ่งท่านศิริชัยก็เห็นมีความเห็นว่าท่าน ไม่ได้ถือว่าเป็นการเรียกคืนเพราะว่าเมื่อท่านผู้พิพากษารายท่านใหม่ไม่ประสงค์จะเขียนท่านก็นำสำนวนมาคืนเองไม่ได้ถือว่าเป็นการจ่ายสำนวนให้กับท่านผู้พิพากษารายใหม่นะครับ
อืม
อ๋อครับไอ้ตรงนี้ใช่ไหมครับที่เขาเรียกว่าช้อปปิ้งองค์คณะนะครับ
อันนี้
ก็เป็นภาษาที่พูดกันในแวดวงของตุลาการว่าเป็นสิ่งที่
อ๋อ
อ๋อ
กระทำไม่ได้นะครับโดย ลักษณะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณลักษณะของการเป็นผู้พิพากษาก็คือ จะมีบุคคลใดเข้ามาแทรกแซง ความเป็นอิสระในการพิจารณาพิพากษาไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นตัว
อ๋อ
ท่านผู้รับผิดชอบในราชการศาลหรือบุคคลภายนอกหรือบุคคลใดก็ตามเขา
อืม
ค่ะ
จึงมีระเบียบในการที่จะ วางเส้นเอาไว้ว่าจะทำได้แค่ไหนเพียงใดนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วศัพท์ที่ใช้กันว่าช้อปปิ้งองค์คณะก็คือเลือกองค์คณะที่
อืม
เป็นไปตามผล
คิดว่าจะตัดสินอย่างที่ใจตัวเองต้องการน่ะอย่าง
ในทิศทาง
ครับแต่เวลานี้ยังไม่ได้หมายความว่าท่านศิริชัยเป็นอย่างนั้นนะครับต้องครับ
นั้นเถอะ หมายถึงว่าศัพท์คำว่าช้อปปิ้งองค์คณะความหมายคืออย่างนั้นคือเลือกองค์คณะที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่จะให้ตัดสินในทิศทาง
คิดว่าจะตัดสินอย่างที่ใจตัวเองต้องการประมาณนั้นถูกไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อ
แต่กรณีท่านศิริชัยต้องไปตรวจสอบอีกใช่ไหมคะ
เมื่อ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ในรายละเอียดอีกยังไม่ได้สรุปออกมา
ถูกต้องครับ
อ๋อก็จะแต่ว่าศัพท์นี้ใช้กันมานานแล้วเหรอครับท่านสืบพงษ์ไอ้
ครับผมครับ
แสดงว่า
คำว่าช้อปปิ้งองค์คณะน่ารักจังเลยศัพท์เนี้ย
ครับ
แสดงว่ามันมี
ก็เป็น เรื่องที่
ปรากฏการณ์
เป็นคำพูดของในแวดวงตุลาการนะครับซึ่งเราจะระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้อย่างมากที่จะไม่ให้เกิดประเด็นปัญหานี้ขึ้นในสังคมของศาลยุติธรรมอย่างเด็ดขาดนะครับ
อ๋อ ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
แสดงว่ามีปรากฏการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นหลายครั้งหรือบ่อยครั้งหรือเปล่าคะจนเกิดเป็นคำคำนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นคำที่เข้าใจกันในวงการ
อ๋อไม่ใช่ครับเป็น ในการเรียนการสอนทางวิชาการก็มีการพูดกันถึงประเด็นนี้ในเวลาที่เราเรียน
อ๋อ
ในวิชาพระธรรมนูญศาลยุติธรรมนะครับ
อ๋อครับแต่ผมเข้าใจว่าศัพท์นี้มันน่าจะเพิ่งเกิดในช่วง10
อ๋อค่ะ
กว่าปีนี้เองกระมังฮะเพราะรุ่นผมยังไม่เคยได้ยินศัพท์นี้มาก่อนเลยท่านสืบพงษ์
ครับผมครับ
แสดงว่าผมนี่แก่จัดแล้วนะเนี่ย น่าจะพูดถึงในแวดวงนักเรียนกฎหมายสักในช่วง 10-20 ปีนี้กระมังประมาณนั้นนะ
ครับผมครับ
เอาละครับพอเห็นประเด็นผมก็จะว่าตรงนี้คือประเด็นที่เป็นไฮไลท์ของเรื่องของการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงท่านศิริชัย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับคุณดนัยครับครับ
และเป็นเหตุที่เกิดในช่วงที่ท่านศิริชัย เป็นประธานศาลอุทธรณ์
ดำรงตำแหน่งเป็นประธานศาลอุทธรณ์จึงเป็นเหตุใหม่ครับไม่ใช่เป็นเหตุมาแต่ดั้งเดิมอะไรครับเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงรับราชการในช่วงนั้นนะครับ
อ๋อ
เอาละครับเอาละครับเข้าใจแล้วต้องกราบขอบพระคุณมากครับท่านสืบพงษ์ครับ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะโฆษกศาลยุติธรรมนะคะท่านสืบพงษ์ศรีพงษ์กุล